สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดูเรื่องของสมบัติของจำนวนจริงนะคะ สมบัติของจำนวนจริงเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ หก ข้อนะคะ มาดูข้อแรกเลย แต่เราต้องกำหนดให้ก่อนนะคะ ให้ A B C เป็นจำนวนจริง แล้วจะได้ว่า หนึ่ง สมบัติแรกเราเรียกว่าสมบัติปิดนะคะ สมบัติปิด สมบัติปิดก็จะมีสมบัติปิดการบวกกับสมบัติปิดการ การคูณนะคะ ครูขอแยกออกมาเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ก็แล้วกัน เป็นสมบัติปิดการบวก สมบัติปิดเป็นยังไง อ่า เรามาดูภาษาคณิตศาสตร์ก่อน เขาบอกว่าถ้า A B C เป็นจำนวนจริง R ใดๆ แล้ว A บวก B ย่อมอยู่ในจำนวนจริง R นะคะ นักเรียนดูแบบนี้เข้าใจไหมคะ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าสมบัติปิดหมายความว่าไง ยกตัวอย่างเช่น เราหยิบจำนวนจริงนะคะ หยิบจำนวนจริง จำนวนอะไรก็ได้ที่เป็นจำนวนจริงทั้งตรรกยะและอตรรกยะนะคะ ความหมายของมันคือถ้าหยิบจำนวนจริงกับจำนวนจริงมาบวกกันแล้วยังคงได้จำนวนอะไร จำนวนจริงนะคะ หยิบเอาอะไรดี หนึ่งบวกกับสองได้สาม โอ้ อันนี้ยิ่ง อันนี้เป็นจำนวนจริงชัดเจนเลยค่ะ หยิบหนึ่งมาบวกสองแล้วได้สาม สามก็เป็นจำนวนจริงนะคะ หยิบรูทสองบวกรูทสามมันก็จะได้รูทสองบวกรูทสาม ซึ่งมันก็คือจำนวนจริงนั่นเอง แต่เป็นจำนวนจริงที่เป็นจำนวนอตรรกยะนะคะ เอาง่ายๆคือหยิบ A ซึ่งเป็นจำนวนจริง บวกกับ B ซึ่งเป็นจำนวนจริง ผลที่ได้ก็จะออกมาเป็นจำนวนอะไร จำนวนจริง อันนี้คือสมบัติปิดนะคะ สมบัติปิดการบวกก็บวกก็คือหยิบมาบวกกันนั่นเอง ต่อไปสมบัติปิดการ สมบัติปิดการคูณนะคะ สมบัติปิดการคูณก็คือหยิบ A กับ B ที่อยู่ในจำนวนจริง R นำมาคูณกันแล้วยังคงอยู่ในจำนวนจริง R โอเคนะคะ นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือ สมบัติการเปลี่ยนหมู่ เราเรียนสมบัติการสลับที่ก่อนนะคะ สมบัติการสลับที่เราเรียนมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว สองจุดหนึ่ง สมบัติการสลับที่การ สมบัติการสลับที่ การบวกนะคะ สลับที่การบวกก็คือเอา A มาบวก B ย่อมเท่ากับ B บวก A ง่ายไหมเอ่ยนะคะ ต่อไปคือสมบัติการสลับที่การคูณหยิบ A มาคูณ B ย่อมเท่ากับ B คูณ A นี่คือสลับที่นะคะ อันที่สามสมบัติ จำได้ไหมสมบัติตอนสมัยเด็กๆการ เปลี่ยน หมู่ ค่ะจริงๆสิ่งเหล่านี้เราเรียนมาหมดแล้วนะคะแต่เรามาโฟกัสตอนโตว่าอ๋อนี่คือมันเป็นคุณสมบัติมันนั่นเองนะคะ สามจุดหนึ่ง สมบัติ การเปลี่ยนหมู่ เปลี่ยนหมู่การบวก โอเคเปลี่ยนหมู่การบวกก็คือ A บวก B จำนวนจริงนะ ก่อนแล้วบวก C ย่อมเท่ากับเอา A มาบวกกับ B บวก C สังเกตว่าสมบัติการเปลี่ยนหมู่การบวกการคูณเนี่ยค่ะ A B C ตำแหน่งจะอยู่ที่เดิมแต่เราเปลี่ยนขั้นตอนกระบวนการมันก่อนว่าเอา A มาบวก B ก่อนนะจะย่อมเท่ากับเอา B มาบวก C ก่อนแล้วถึงมาบวก A นะคะ สามจุดสอง คุณสมบัติการเปลี่ยนหมู่การ คูณนะคะ A คูณ B ก่อนแล้วจึงคูณ C ย่อมเท่ากับ A แล้วเอา B คูณ C ก่อนแบบนี้ นะคะ อีกอันนึง ตัวนี้ สมบัติ สมบัติการมี เอกลักษณ์ นะคะ เอกลักษณ์เป็นยังไงล่ะ สมบัติการมีเอกลักษณ์การบวก การมีเอกลักษณ์ การบวก อ่า จริงๆเราเรียนตอนตั้งแต่สมัยเด็กๆมาแล้วนะตัวเนี้ย แต่ ถ้าถ้าเป็นระบบอื่นที่มันไม่ใช่ระบบจำนวนจริงแต่เราจะใช้หลักการเดียวกันนะคะสมบัติการมีเอกลักษณ์เนี่ย เอาง่ายๆเลยคือถ้ามีจำนวนจริงจำนวนหนึ่ง อะไรบวกกับจำนวนจริงนั้นแล้วมันจะได้ตัวเดิมนะคะอะไรบวกกับจำนวนจริงนั้นแล้วมันจะได้ตัวเดิมตัวอะไรเอ่ยอะไรที่บวก A สมมติเป็นเลขห้าก็แล้วกันสมมติเป็นเลขห้าอะไรบวกห้าแล้วได้เท่ากับห้า สมัยเด็กๆแล้ว ก็คือเลขอะไรนั่นเองศูนย์ดังนั้นศูนย์ตัวนี้แหละเราจะเรียกว่าเอกลักษณ์การบวก A บวกศูนย์ย่อมเท่ากับ A หรือเท่ากับ ศูนย์บวก A ถ้าใครไปเรียนคณิตศาสตร์ระดับลึกขึ้นนะคะ เราจะได้ เรียนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ที่ที่ชัดเจนขึ้นนะคะ โอเค ต่อไป สี่จุดสอง สมบัติการมี เอกลักษณ์ การ คูณนะคะ การคูณเหมือนเดิมค่ะ อะไรคูณกับ A แล้วได้ A อะไรไปคูณกับ A แล้วได้ตัวมันเอง อะไรเอ่ย เลขนั้นคืออะไรนั่นเอง หนึ่ง นั่นเองค่ะ ดังนั้น เอกลักษณ์การคูณของ A ก็คือหนึ่งนั่นเองนะคะ เอกลักษณ์การคูณก็คือหนึ่งนั่นเอง ดังนั้น A คูณหนึ่งเท่ากับ A ย่อมเท่ากับหนึ่งคูณ A นะคะ หนึ่งคูณ A อ้าวอันอีกอันนึง ข้อที่ห้าคือสมบัติ การ มีตัวผกผัน สมบัติการมีตัวผกผัน ครูพูดง่ายๆว่าใช้คำว่า inverse นะคะ ห้าจุดหนึ่ง คือสมบัติ inverse การบวก สมบัติ inverse การบวก ของ A นะคะ ตัวเนี้ย เทคนิคการคิดง่ายๆคืออะไรคูณกับ A แล้วออกมาเป็นเอกลักษณ์ เอกลักษณ์การบวกของเราคือเออขอโทษขอโทษนี่บวกนะคะ อะไรบวกกับ A แล้วมันได้เอกลักษณ์ เอกลักษณ์ของเราคืออะไร เอากลับมา เอกลักษณ์ของเราคืออะไรคะ ศูนย์ อะไรบวกกับ A แล้วเป็นศูนย์ ตัวนี้แหละจะกลายเป็น inverse การบวก ดังนั้นอะไรบวกกับ A แล้วเป็นศูนย์คืออะไรนั่นเอง ลบ A ยกตัวอย่างง่ายๆ ห้า ห้า บวกกับลบห้าเป็นศูนย์ ดังนั้นลบห้าเป็นเอกลักษณ์ เออเป็น inverse การบวกของห้า ห้าก็เป็น inverse การบวกของอะไร ลบห้า เพราะบวกกันแล้วได้ เอกลักษณ์ก็คือได้เท่าไหร่นั่นเอง ได้ศูนย์นะคะ อีกอันหนึ่ง สมบัติ inverse การคูณนะคะ A คูณกับอะไรแล้วได้เอกลักษณ์การคูณ เอกลักษณ์การคูณคือหนึ่ง ดังนั้น A คูณอะไรแล้วได้หนึ่ง เฉลยเลยแล้วกันเนาะ คือได้หนึ่งส่วนอะไร หนึ่งส่วน A ดังนั้น A เป็น inverse การคูณ ของหนึ่งส่วน A และหนึ่งส่วน A ก็เป็น inverse การคูณของอะไร ของ A นั่นเองนะคะ ต่อไปสมบัติสุดท้ายคือ ข้อ อ่า เท่าไหร่เนี่ย ข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกคือสมบัติการ สมบัติการแจกแจง หาสมบัติการแจกแจงก็คือ ถ้า A คูณกับ B บวก C ย่อมเท่ากับ เอา A คูณอะไร A คูณ B บวกด้วย A คูณ C พวกเนี้ย เราเรียนกันมาหมดแล้วนะคะ เรามา ย้ำเตือนหรือโฟกัส หรือทำให้เป็นแบบแผนอีกครั้งหนึ่งนะคะ A บวก B คูณกับ C ย่อมเท่ากับ A คูณ C บวกด้วย B คูณ C นี่ เราจะเอาสมบัติเหล่านี้ไปใช้ในการบวกลบคูณหารพหุนามนะคะ ที่เราจะใช้ในใน ในเรื่องต่อไปนะคะ ทีนี้ ของวันนี้เรามาดูตัวอย่างแล้วเขาจะถามกันยังไงล่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ มาดูแบบฝึกหัดเลย จงพิจารณาว่าเซตต่อไปนี้มีสมบัติใดบ้างนะคะ เอาโอเคครูขอเบรกตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ นักเรียนสามารถไปดูเพิ่มเติม ดู เอกสารเพิ่มเติมนะคะ ในหนังสือสสวทหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ไปจนถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นทฤษฎีกฎการตัดออกสำหรับการบวกนะคะ A บวก C เท่ากับ B บวก C ตัดออกก็คือเอา C มาลบออกทั้งสองข้างนั่นเองเหมือนกันไงคะ ดังนั้นจะเหลือก็เหลือแค่ A เท่ากับ B แบบนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งทฤษฎีบทที่ห้านะคะ ทฤษฎีบทที่ห้าก็คือตัวนี้ ให้ A B เป็นจำนวนจริง A และ B เป็นจำนวนจริง จะได้ว่า A คูณ B เท่ากับศูนย์ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อ A เท่ากับศูนย์หรือ B เท่ากับศูนย์โอเค นักเรียนมาดูตรงนี้หน่อย เราใช้กันบ่อยไหมคะ ข้อนี้เราใช้บ่อยโดยที่เราไม่รู้ตัว นักเรียนได้เรียนหลักสูตรใหม่แล้วของม อ่ามต้นเนี่ยมีแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จงหาค่า x กำลังสองบวก ห้า x บวก หก เท่ากับศูนย์ จงหาว่าอะไรยกกำลังสองบวกด้วยห้าคูณอะไรบวกหกแล้วเป็นศูนย์เรียนมาแล้วนะคะ น่าจะมสามนะคะ ตัวเนี้ย เราเอาเลขอะไรไปแทนดี ถ้าเราใช้วิธีการแทนค่า ยกตัวอย่างเช่น เอา ครูเอาลบสองก็แล้วกัน ลบสองกำลังสองบวกห้าคูณลบสองบวกหกเป็นศูนย์ไหม ลบสองกำลังสองได้สี่ ห้าสองได้ลบสิบบวกหกเท่ากับศูนย์โอ้โห พอดีเลยสี่บวกหกได้สิบลบสิบเป็นศูนย์แสดงว่าที่เราแทนค่าเป็นลบสองเนี่ยคือคำตอบของสมการได้หนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวจะเป็น x เท่ากับลบสามอ่าลองไปแทนค่าดู แต่ทีนี้ถ้าเราใช้วิธีการแทนค่าไปเรื่อยๆเนี่ย มันปวดหัวมันหาหาหายากนะคะ ดังนั้นตอนสมัยม สาม นักเรียนก็เรียนละว่าการจะหาค่าของ x เราจะใช้วิธีการแยกตัวประกอบ อันนี้ครูครูขอทบทวนไปในคลิปนี้เลย เพราะว่าคลิปหน้าครูจะไม่อธิบายเรื่องนี้แล้ว ถือว่านักเรียนเรียนมาแล้ว นะคะ ตอนตอนมต้นนะคะ อะไรอะไรยกกำลังสองบวกกับห้าคูณตัวอะไรนั่นน่ะบวกหกเท่ากับศูนย์เนี่ย เราใช้วิธีการแทนค่าแต่มันหายาก ดังนั้นเราจึงใช้วิธีการแยกตัวประกอบนะคะ เราแยกตัวประกอบว่าสองตัวนี้อะไรคูณกันได้ตัวนี้ ครูครู ทวนให้เลยนะคะ มาดูกัน x กำลังสองอะไรคูณกันแล้วได้ x กำลังสองแยกออกมาเป็น x กับ x หกอะไรคูณกันได้หก สองคูณสามบวกกันแล้วได้ห้าเลือกตัวนี้เลย จริงๆเป็นหนึ่งกับหกและสองกับสามเราควรจะเลือกตัวไหน ที่บวกบวกลบกันแล้วได้ตัวตรงกลาง เราเลือกสองกับสามนะคะ ดังนั้นเราเลือกสองกับสามหรือสามกับสองก็ได้ เพราะเพราะมันสลับที่กันได้ เพราะมันตัวนี้มีตัวแค่ x กับ x แต่ถ้ามันเป็น สอง x แบบนี้สลับที่เราได้ไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ คูณกันแล้วได้บวก แสดงว่าเครื่องหมายก็เป็นบวกทั้งคู่นะคะอ้าวลองเช็ค ลองเช็คนะคะ หน้าคูณหน้าได้หน้า วิธีการเช็คนะคะ อ่าเดี๋ยวครู จะได้ไม่ต้อง อ่าคูณกันแบบหน้าเด็ก หน้าคูณหน้าได้หน้าได้ x กำลังสอง หลังคูณหลังได้หลังได้บวกหกใกล้คูณใกล้ได้ สอง x ไกลคูณไกลได้ สาม x บวกกันได้กลาง อันนี้คือวิธีการเช็คนะคะ ดังนั้นได้ x กำลังสองบวก ห้า x ได้กลาง หลังก็คือบวกหก อันนี้ครูทบทวนนะคะ นี่คือการคือการคูณแบบหน้าเด็กนะคะ โอเค ทีนี้ของเรากลับมาดูที่เราใช้ทฤษฎีตัวนี้ค่ะ ทฤษฎีบทที่ห้าเมื่อกี้นะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราเอามาใช้ยังไง เอามาใช้แบบนี้ มีจำนวนสองจำนวนคูณกันแล้วได้ศูนย์ สองตัวนี้คูณกันนะคะ สองวงเล็บนี้คูณกันนะ ได้ศูนย์ ก็ต่อเมื่อ a เท่ากับศูนย์ หรือ b เท่ากับศูนย์ หมายความว่า ดังนั้น a ก็คือ x บวกสองเท่ากับศูนย์ หรือ x บวกสามเท่ากับศูนย์ ใส่วงเล็บก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะอ่าไม่ใส่ไม่ใส่นะคะดังนั้น x บวกสองเท่ากับศูนย์ อะไรบวกสองเท่ากับศูนย์ล่ะลบสองทั้ง สองข้างดังนั้น x เท่ากับเท่าไหร่ลบสอง หรือ อ่าครูลัดไปเลย อะไรบวกสามเท่ากับศูนย์ x เท่ากับลบอะไร x เท่ากับลบสามดังนั้นข้อนี้จึงมีคำตอบอยู่สองจำนวนคืออะไรเอ่ย x เท่ากับลบสองกับลบสามที่เราเรียนตอนมอะไรมต้น ใช้ทฤษฎีตัวนี้นะคะใช้ทฤษฎีตัวนี้ โอเค คลิปนี้ครูให้พวกเราไปทบทวนไว้แค่นี้นะคะตัวนี้นะนักเรียนต้องกลับไปทบทวนด้วยตัวเองเดี๋ยวครูจะฝาก แบบฝึกหัด การแยกตัวประกอบการแยกตัวประกอบอ ของ พหุนามดีกรีสองแบบง่ายๆลงไปในคอมเมนต์นะคะใครที่มาจากโรงเรียนอื่นหรือ หรือจากโรงเรียนเสมิงพิษก็ได้ที่เธอยังไม่สามารถที่จะเข้าใจได้นะคะเดี๋ยวลองทำแบบฝึกหัดแบบง่ายๆไล่ไปหายากดูนะคะซึ่งคลิปต่อไปเนี่ยครูจะครูจะไม่ ไม่มาโฟกัสเรื่องนี้แล้วนะคะโอเคนักเรียนไปฝึกทำด้วยตัวเองไม่ได้บังคับนะคะ ไม่ได้บังคับ ค่ะโอเคพร้อมแล้ว มาดูคลิปของเราของวันนี้นะคะสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าจงพิจารณาว่าเซตต่อไปนี้มีสมบัติไหนบ้าง เซตของจำนวนนับโอเค จำนวนนับ มีสมบัติปิดการบวกไหมวิธีการพิจารณาทำยังไง จำนวนนับเรานับหมาหนึ่งตัวหมาสองตัวหมาสามตัวดังนั้นจำนวนนับก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นต้นไปนั่นเอง อันนี้เราไม่ได้พูดถึงจำนวนจริงแล้วนะคะเอาหมายหมายถึงว่าไม่ได้พูดถึงจำนวนจริงทั้งหมดนะคะเรามาโฟกัสที่จำนวนนับจำนวนนับก็คือจำนวนเต็มบวกนั่นเอง มีสมบัติปิดของการบวกไหมหยิบค่ะ เอาหนึ่งมาบวกสองได้เท่าไหร่สามยังคงอยู่ในจำนวน เต็มบวกจะยังคงอยู่ในจำนวนนับ หยิบเลขอะไรดีสองกับห้ามาบวกกันสองบวกห้าได้เท่าไหร่ เจ็ดยังคงเป็นจำนวนนับไหมเจ็ด เป็นดังนั้นมีสมบัติปิดการบวก วิธีพิจารณาให้นักเรียนคิดแบบนี้นะคะสมบัติปิดของการลบมีไหม หยิบตัวเลขค่ะมาลบกัน อ่ะหยิบตัวนี้ก็แล้วกัน สองเอาห้าลบสองเป็นเท่าไหร่ สามยังคงเป็นจำนวนอะไร นับหรือจำนวนเต็มอะไรเต็มบวก แต่ถ้าหยิบสองมาก่อนสองลบห้า ผลเป็นลบอะไร ลบสาม กลายเป็นจำนวนเต็มลบไม่อยู่ในจำนวนนับแล้ว แบบนี้ ถือว่าไม่มีสมบัติ ปิด ไม่มีสมบัติปิดการอะไร การลบ นักเรียนพอมองออกไหมคะ ดังนั้นนี้ไม่มี สมบัติปิดการคูณหยิบมาคูณกันสิ สอง ห้า สิบ ได้นะ สมบัติปิดการหาร หยิบมาหารกันสิ เอาสิบหารห้าเป็นเท่าไหร่คะ สิบหารห้าเป็นสองได้นะ แต่บังเอิญสิบหารสี่ได้เท่าไหร่คะ สี่ สอง แปด สองจุดห้า นะคะ ดังนั้นอยู่ในจำนวนนับไหมเนี่ย ไม่ใช่จำนวนนับนะคะ ดังนั้นสมบัติปิดการหารไม่มี โอเคนะ เอาละ ให้นักเรียนเป็นการบ้าน นักเรียนไปพิจารณาว่าเซตของจำนวนเต็มเนี่ยมีไหมสมบัติปิด เซตของจำนวนคี่ลบมีไหมสมบัติปิดการบวกการลบการคูณการหาร แต่การหารนี้ย้ำว่าเป็นตัวหารที่ไม่เป็นอะไร ไม่เป็นศูนย์นะคะ เซตของจำนวนคู่ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดู อีกสักตัวอย่าง เอาตัวอย่างอะไรดี เอา เอาตัวนี้ไหมคะ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ไปเรื่อยๆนะคะ โอเค เราลองมาช่วยช่วยกันนะคะ มีสมบัติปิดการบวกไหม มีสมบัติปิดการบวกไหม คำว่ามีสมบัติปิดการบวกไหมก็คือหยิบลบหนึ่งบวกลบสอง ลองดูดิ ลบหนึ่งบวกลบสองได้ลบสามมีไหมคะ เอาลบสองบวกลบสามได้ลบห้า มันก็เป็น อยู่ในจำนวนเต็มลบนะคะ มีไหมสมบัติปิดการบวก มี ต่อไปสมบัติปิดการลบนะคะ สมบัติปิดการลบ ลองมาดูสิ หยิบมาลบกัน ลบสองลบกับลบสาม แค่นี้ก็รู้ละ ลบสองบวกสามโผล่มาเป็นเลขอะไร เลขหนึ่ง ไม่อยู่ใน จำนวนเต็มลบ ดังนั้น ไม่มีสมบัติปิดของการลบนะคะ ไม่มีสมบัติปิดของการลบ ต่อไป มีสมบัติปิดการคูณไหม หยิบตัวเลขมาคูณกัน เออเอางี้นะคะนักเรียนให้นักเรียนเขียน อย่าเขียนแค่ถูกผิดอย่างเดียวนะ ถ้ามันไม่มีให้นักเรียนยกตัวอย่างด้วย อ่าครูครูเขียนลงไปในนี่เลยแล้วกัน อ่าอันนี้นี่คืออะไรนะเมื่อกี้ สมบัติปิดการลบ เอาลบสองลบกับลบสามมันจะได้หนึ่งซึ่งไม่ไม่อยู่นะคะ ตัวนี้ได้ลบหนึ่งบวกลบสองแล้วได้ลบสามตัวนี้จึงอยู่ สมบัติปิดการคูณหยิบเลยค่ะ ลบสองคูณลบสาม ได้เท่าไหร่บวกหกดังนั้นไม่มี นะคะอะไรอีกสมบัติปิดการหารโอ้อันนี้ง่ายมากลบสามหารลบหนึ่งก็โผล่มาเป็นเลขสาม ซึ่งไม่มีแบบนี้ นักเรียนเขียนต่อไปเลยว่ามันไม่มียังไงนะคะ อันนี้ไม่มียังไงนะ สมบัติปิดการลบอ่า ห้าลบสองได้แต่สองลบห้าเป็นลบสาม ไม่ได้นะคะสมบัติปิดการหารไม่มียังไงนะคะ สิบหารสี่ได้ สองจุดห้า ไม่อยู่ในจำนวนนับนั่นเองนะคะ อ่าเอาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ไหม ลบหนึ่งศูนย์หนึ่ง ลบหนึ่งศูนย์หนึ่งมีสมบัติปิดการบวกไหมอ่าอันนี้น่าสนใจนักเรียน น่าสนใจตรงที่ว่ามันมีแค่กี่จำนวนเอง มีแค่สามจำนวนนะไม่มีจุดๆๆนะดังนั้นหยิบลบหนึ่งบวก ลบลบหนึ่งบวกศูนย์ ได้ลบหนึ่งอยู่นะ สมบัติปิดการบวกโอเค ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งอยู่ไหมอยู่นะคะ ลบหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ ศูนย์อยู่ไหมคะ อยู่เนาะ สมบัติปิดการบวกลบหนึ่งบวกหนึ่ง เออปิดไหมปิดไหมอยู่ไหมคะ ลบหนึ่ง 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 ลบ หนึ่ง ลบหนึ่งลบหนึ่ง ลบหนึ่งลบหนึ่งอันนี้เป็นเป็นการลบละ นะคะ สมบัติปิดการลบลบหนึ่งลบหนึ่งจะเป็นลบสองดังนั้นตัวนี้ไม่มีแน่ๆนะคะยกตัวอย่างเช่น ลบหนึ่งคือหยิบตัวนี้มาเออโทษหยิบตัวนี้มาลบหนึ่งแล้วลบออกหนึ่งจะได้ลบสอง ลบหนึ่งลบหนึ่ง นะจะได้ลบสองซึ่งไม่อยู่นะคะไม่อยู่ สมบัติปิดการคูณ สมบัติปิดการคูณ หยิบมาหยิบมาค่ะ ลบหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่ง คูณกับ หนึ่งได้ลบหนึ่ง ศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง อ่ามีไหมคะ มีไหม ยังอยู่ในนี้ไหม อยู่นะคะอ่านักเรียนนักเรียนอย่าลืมอีกงานหนึ่งนะคะ ลบหนึ่ง ทำทำกับตัวมันเองด้วยนะ ลบหนึ่งคูณกับลบหนึ่งก็ได้ หนึ่งหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งศูนย์คูณศูนย์ก็ได้เท่าไหร่หนึ่งดังนั้นเออศูนย์คูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ดังนั้นมีคุณสมบัติปิดของการคูณ หารหารมีไหม เอาละครูเว้นไว้ให้สองช่อง ให้นักเรียนไปคิดด้วยตัวเองนะคะ แอบบอกว่า ข้อเจ็ด สมบัติปิดของการบวกเนี่ย เหมือนมันจะมีครบนะ เมื่อกี้เราพูดกัน เหมือนมันจะมีครบนะคะ เมื่อกี้เราหยิบลบหนึ่งบวกศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่ง ลบหนึ่งบวกหนึ่ง มันยังคงอยู่ในนี่ใช่ไหมคะ แต่แอบบอกเลยว่า นักเรียนอย่าลืมหยิบตัวมันเองบวกตัวมันเองด้วยนะคะ หยิบตัวมันเองบวกตัวมันเองด้วย โอเค เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องของการ การหารพหุนามแล้วนะคะ การหารการแยกตัวประกอบพหุนาม อันนี้สำคัญ ดังนั้นเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ อ่ะ ขอย้ำนะคะ ขอย้ำ เอ่อ นัก นักเรียนคนที่ เอางี้แล้วกัน ที่เมื่อกี้ขอคืนคำนะคะ ที่บอกว่าไม่บังคับอ่ะ ขอบังคับก็แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นพื้นฐานของการ ของการ เอ่อ เรียนในวันพรุ่งนี้นะคะ คือเรื่องของการ หาคำตอบของตัวนี้ นะคะ ตัวนี้คือการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสอง ดังนั้นเดี๋ยวครูจะ ครูจะ เดี๋ยวครูอาจจะลงให้อีกคลิปหนึ่งก็ได้แบบง่ายๆนะคะ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจตัวนี้แล้วก็ให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ ตัวนี้ทำแบบฝึกหัดลงไปในสมุดได้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ เช็คถูกผิดถูกผิดแล้วก็อธิบายที่มันที่มันไม่มีสมบัติปิดแบบไหนมันถึงไม่มี โอเค เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ